สวัสดีครับ ชื่อธวัชชัยมังคละนะครับ หรือว่าชื่อเล่นน้อยนะครับ ก็เป็นเจ้าหน้าที่วิจัยและพัฒนาฝ่ายฟาร์มของบริษัทปลูกผักรักแม่หรือว่าโอ้กะจู๋ของเรานะครับ โดยหน้าที่ของเราเองเนี่ยครับจะมีหน้าที่ทดสอบสายพันธุ์ แล้วก็พัฒนากระบวนการปลูกการเกษตรในฟาร์มครับ คือที่เห็นอยู่เนี่ยครับจะเป็นเกี่ยวกับการทดลองสายพันธุ์ใหม่ของฟักทองญี่ปุ่นนะครับ โดยฟักทองญี่ปุ่นเนี่ยเราจะมีอยู่ประมาณสี่สายพันธุ์ครับ ก็คือที่นี่ที่เราคัดเลือกมาสี่สายพันธุ์เนี่ยจะมีพันธุ์สีส้มลูกใหญ่นะครับ แล้วก็พันธุ์เปลือกสีเขียวลูกใหญ่ แล้วก็มีสีส้มลูกเล็ก แล้วก็พันธุ์เปลือกสีเขียวลูกเล็กครับ เมื่อเราพัฒนาเสร็จเนี่ยจะเอาข้อมูลตัวนี้ครับ ส่งต่อให้หน่วยงานในโอ้กะจู๋ต่อไปในอนาคตที่จะมีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ตัวนี้ หรือว่าผลผลิตตัวนี้ครับออกไป หรืออีกหน่วยงานหนึ่งคือส่งไปให้ในกระบวนการของการส่งเสริมครับ ซึ่งส่งเสริมตัวนี้ก็จะไปช่วยเหลือเกษตรกร แต่กระบวนการนั้นเนี่ยจะไปถึงตรงนั้นได้ มันต้องเกิดจากการพัฒนา กระบวนการปลูก แล้วก็ค้นหาปัญหาอุปสรรคต่างๆที่เจอว่าเจอปัญหาอะไรบ้าง พิจารณาข้อกังวลอะไรบ้างที่เราจะได้แจ้งกับเกษตรกรไปว่าเอออันนี้ต้องระวังตรงนี้นะ อันนี้ปลูกตรงนี้ได้นะฤดูกาลแบบนี้โรคแบบนี้เราต้องป้องกันยังไงนะครับ สายพันธุ์แต่ละตัวครับ โดยที่ฟักทองญี่ปุ่นเนี่ยจะมีข้อดีของเขาอยู่แล้วคือจะมีความเหนียวนุ่มแล้วก็มีรสชาติหวานมันแล้วก็กลมกล่อมนะครับ ในการปลูกฟักทองญี่ปุ่นออร์แกนิกที่เราทดลองอยู่ตอนนี้นะครับ เริ่มตั้งแต่กระบวนการแรกเลยเนี่ยเราจะมีการเพาะเมล็ดก่อนนะครับ โดยเมล็ดที่ได้มาเนี่ยจะมีเปลือกที่แข็งหรือว่า seed coat ตัวนี้ครับจะมีความแข็ง ฉะนั้นเราต้องใช้กรรไกรตัดเล็บเนี่ยตัดไอตัวจมูกของเขาเล็กน้อยเพื่อให้เกิดแผลแล้วน้ำจะได้ซึมเข้าไปง่ายหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมีการเอาไปเพาะครับของเราเนี่ยเป็นออร์แกนิกเราต้องมีการผสมวัสดุออร์แกนิกของเราเอง แล้วก็มีการกลบเมล็ดเล็กน้อยแล้วก็รดน้ำหลังจากนั้นเนี่ยรดน้ำพอชื้นนะครับรดเมื่อตอนวัสดุแห้งเท่านั้น หลังจากนั้นเนี่ยประมาณ สิบห้า วันครับก็จะย้ายปลูกในแปลงได้ กระบวนการย้ายปลูกในแปลงตรงนี้ครับการเตรียมแปลงดินเนี่ยจะสำคัญมากเพราะว่าแปลงที่เราทำจะไม่สามารถใส่ปุ๋ยเคมีได้ ที่เราทำเป็นแปลงยาวๆแบบนี้เราก็จะมีการใส่ปุ๋ยหมักสูตรของเราเองถ้าพื้นที่ความยาวของเขาประมาณ สี่สิบ เมตรเนี่ยหน้าแปลงกว้างประมาณ หนึ่ง เมตรเนี่ยวัสดุที่ทำให้เกิดความพรุนความโปร่งในดินเนี่ยช่วยซับน้ำต่างๆเนี่ยตัวนี้ที่เราใส่เข้าไปเราก็จะใส่อยู่ประมาณ สี่ถึงห้า กระสอบนะครับต่อความยาวแปลงที่แจ้งไปเมื่อกี้คือประมาณประมาณ สี่สิบ เมตร แล้วก็ปุ๋ยออร์แกนิกครับปุ๋ยออร์แกนิกประมาณ สอง กระสอบครับผมโดยปุ๋ยออร์แกนิกสองกระสอบเนี่ยเราก็จะมีการปั่นผสมลงไปในแปลงแล้วหลังจากนั้นเราจะยกแปลงขึ้นมาเรายกแปลงขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่จะหนีสภาพดินด้านล่างที่มีการเกิดอัดแน่นเป็นดินดานที่เวลารากพืชแทงลงไปแล้วเนี่ยเขาจะเจอดินแข็งฉะนั้นเราจะต้องยกให้แปลงสูงขึ้นมาเพื่อที่จะรากเนี่ยจะได้มีพื้นที่ในการแทงรากลงไป เวลาการที่เราทำแบบนี้เราทำอยู่ในเรียกว่าพื้นที่กลางแจ้งหรือว่าเปิดโล่งดีมากเลยกับวิธีนี้คือในหน้าฝนด้วยเพราะว่าเวลาน้ำมาเนี่ยจะไม่ท่วมที่หลังแปลงจะไม่ท่วมที่รากพืชจะโดนแค่ตรงปลายรากเท่านั้นพืชก็จะไม่เสียหายจากการน้ำท่วมได้เมื่อเตรียมแปลงเหล่านั้นเสร็จเนี่ยเราจะมีการคุมแปลงหรือว่าเกษตรกรจะไม่คุมแปลงก็ได้ใช้ฟางก็ได้แต่เราจะใช้พลาสติกคุมแปลงพลาสติกคุมแปลงเนี่ยจะช่วยลดแรงงานในในการกำจัดหญ้ากำจัดวัชพืชนะครับในนี้เราทำในช่วงฤดูฤดูหนาวซึ่งมันจะมีอากาศที่มันแห้งแล้วก็เรารดน้ำไปมันจะเกิดการเหยได้พลาสติกตัวนี้จะเก็บความชื้นที่อยู่ในดินได้เรามีสายน้ำหยดของเราอยู่แล้วคือที่สามสิบเซนฉะนั้นถ้าปลูกที่ระยะสามสิบเซนน่ะมันจะถี่เกินไปมันจะไม่มีพื้นที่ให้เขาได้ได้แตกกิ่งแขนงต่างๆแล้วก็จะเกิดการแย่งอาหารขึ้นเราเลยปลูกที่ระยะหกสิบเซนครับก็คือหนึ่งหลุม ต่อหนึ่งต้นครับเมื่อกล้าที่ได้สิบห้าวันที่แจ้งไปแล้วครับหลังจากนั้นนะประมาณหนึ่งอาทิตย์เมื่อเราย้ายปลูกเสร็จแล้วอ่ะเราย้ายปลูกลงมาในแปลงหลังจากนั้นประมาณหนึ่งอาทิตย์เขาปรับสภาพก่อนนะครับเราจะยังไม่ใส่ปุ๋ยก่อนเพราะเขาจะมีปุ๋ยที่อยู่ในดินนั้นน่ะให้กินเพียงพอที่เราผสมไปในช่วงแรกแล้วหลังจากนั้นประมาณหนึ่งสัปดาห์ครับเมื่อเขาปรับสภาพกับกลางแดดกลางแจ้งที่เขาได้แล้วเขาจะเริ่มตั้งตัวได้คือกลางวันเขาจะสลบสลบเสร็จแล้วก็เย็นๆเขาก็จะตั้งตัวใหม่แบบนี้ครับพอประมาณท้ายๆของสัปดาห์หรือเข้าสู่สัปดาห์ที่สองเขาจะเริ่มแดดร้อนๆเขาจะตั้งใบได้แล้วแล้วก็แสดงว่าเขาเริ่มตั้งตัวได้แล้วต้นเขาไม่เหี่ยวแล้วหลังจากนั้นอ่ะเราจะใช้ปุ๋ยหมักแต่ระยะแรกอ่ะเราจะใช้ไม่มากคือจะกำแบบกำมือหลวมๆอะครับโดยที่เป็นปุ๋ยหมักปุ๋ยหมักตัวนี้เราจะมีอะไรก็คือสูตรปุ๋ยหมักของเราเองซึ่งทุกคนก็ทำได้จากมูลสัตว์ต่างๆแล้วเอามาหมักในในน้ำหมักชีวภัณฑ์แล้วก็เติมน้ำหมักชีวภาพเข้าไปเสร็จแล้วก็เก็บไว้คลุมไว้แล้วก็พลิกกองอะครับหนึ่งเดือนก็เอามาใช้ได้แต่เราจะเพิ่มอะไรไปอีกก็จะมีการใส่โดโลไมต์เข้าไปเพื่อจะเอาแคลเซียมในนั้นนะครับใช้เข้าไปด้วยแล้วก็มีการเพิ่มไตรโคโดมาเข้าไปช่วยป้องกันโรครากเน่าในฟักทองด้วยครับและเราจะทำอย่างนี้ครับทุกสัปดาห์สัปดาห์ละหนึ่งครั้งก็จะได้ฟักทองแบบที่เห็นครับตอนนี้ครับหลังจากปลูกไปประมาณ สามถึงสี่ สัปดาห์เขาจะเริ่มออกดอกเลยครับพอออกดอกเสร็จเราก็ต้องช่วยผสมเขาจะมีดอกเพศผู้และดอกดอกเพศเมียดอกเพศผู้ที่เราจะเห็นคือเป็นออกมาเป็นดอกมันจะมีก้านตัวผู้อยู่อย่างหนึ่งตรงกลางส่วนดอกตัวเมียเนี่ยจะมีลูกกลมๆอยู่ด้านล่างเป็นฐานนั่นคือดอกเพศเมียครับและเราก็จะเอามาผสมทุกเช้าคนงานจะต้องมาผสมทุกเช้าเท่านั้นมีเวลาแค่ประมาณหนึ่งชั่วโมงก่อนที่แดดจะแรงครับหลังจากนั้นก็เขาจะพัฒนาเป็นลูกไปอีกประมาณหนึ่งเดือนครับก็ลูกก็จะแก่พร้อมได้เก็บรวมๆแล้วตั้งแต่ย้ายปลูกเนี่ยก็คือ หกสิบถึงเจ็ดสิบ วันแล้วแต่สายพันธุ์ครับก็จะเริ่มเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ ก็เพิ่มเติมในกระบวนการ พ่นชีวภัณฑ์หรือป้องกันแมลงต่างๆเนี่ยในฤดูกาลที่แมลงเยอะมากที่สุดก็คือฤดูฝนหรือว่าฤดูร้อนนะครับก็จะมีแมลงเยอะมากพวกปากดูดพวกเพลี้ยแล้วก็มีด้วงเต่าแตงที่กัดนะครับก็จะมีน้ำหมักสมุนไพรก็จะมีบอระเพ็ดครับแล้วก็มีสะเดาหรือว่าตะไคร้หอมครับอันนั้นเราก็จะหมักประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์เสร็จแล้วก็เอามาพ่นอันนั้นก็จะเป็นการไล่ในเบื้องต้นแล้วก็มีอีกครับในช่วงเย็นๆเราก็จะพ่นชีวภัณฑ์ชีวภัณฑ์ที่นี่เราจะผลิตเองครับก็จะมีไตรโคเดอร์มาเมทาไดเซียมแล้วก็บิวเรียบิวเรียกับเมทาไดเซียมเนี่ยจะกำจัดเพลี้ยฉะนั้นเราก็สลับพ่นครับสัปดาห์นี้สองสัปดาห์นี้เราเราพ่นบิวเรียไปแล้วอีกสัปดาห์หรือสองสัปดาห์ถัดไปเราค่อยเปลี่ยนมาพ่นเมทาไดเซียมควบคู่กับสมุนไพรแล้วก็ชีวภัณฑ์ด้วยแล้วก็จะได้ผลผลิตแบบที่เห็นอยู่นี่ครับ การปลูกฟักทองญี่ปุ่นของเรานะครับก็ดำเนินมาถึงล็อตแรกหรือว่าครอบแรกอะครับก็ใกล้จะได้เก็บเกี่ยวแล้ว ก็คือถือว่าประสบผลสำเร็จจากที่เราเห็นโดยเบื้องต้นคือทุกต้นเนี่ยครับให้ผลผลิตอย่างต่ำคือ สามถึงสี่ ลูกที่เราพอใจแล้วถ้าเป็นพันธุ์ลูกใหญ่เนี่ยก็ลูกละ หนึ่งถึงสอง กิโลเราก็คือพอใจตามตามเป้าที่เราต้องการ ฉะนั้นน่ะทำวิธีโดยออร์แกนิกเนี่ยครับถ้าเราใส่ใจกับมันเราดูแลกับมันดีเนี่ยมันก็ไม่ยากที่เราจะทำและจนได้ผลผลิตออกมาครับทีเนี้ยเกษตรกรที่ที่ได้ได้ข้อมูลของเราไปเอาไปพัฒนาประยุกต์ปรับใช้เนี่ยครับเจอปัญหาอะไรบ้างก็เอามาแชร์แลกเปลี่ยนกัน ในเรื่องของฤดูกาลแต่ละฤดูกาลนะครับก็อาจจะไม่เหมือนกัน อันนี้ก็สามารถเอามาแลกเปลี่ยนได้ครับ ซึ่งเราก็หวังว่าข้อมูลที่เราทดลองและวิจัยเนี่ยครับจะเป็นประโยชน์ต่อเกษตรกรหรือผู้ที่สนใจเอาวิธีการนี้ครับไปปลูกฟักทองออร์แกนิก แล้วก็ไปทานเองก็ได้ หรือพัฒนาไปเป็นธุรกิจของท่าน แล้วก็สามารถสร้างรายได้ให้กับท่านหรือชุมชนของท่านได้ครับ ใน อี พี ถัดไปเราจะมีพืชตัวไหนบ้างที่น่าสนใจนะครับ ก็อย่าลืมติดตามที่ Facebook Fanpage แล้วก็ YouTube Channel นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ